เรียนแค่วิธีขี่ม้านั้นยังไม่พอ ท่านต้องเรียนวิธีตกม้าด้วย ท่านปีนขึ้นไปทางต้นไหน ก็ต้องปีนกลับลงมาทางต้นนั้น ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้คือเมื่อ 20 ปีก่อน รองลงมาก็คือวันนี้ หากท่านดูไม่ออกว่าเขาเป็นคนเช่นไร ให้ดูมิตรสหายที่เขาคบหา ยอมเป็นเพชรที่มีตำหนิยังดีกว่าเป็นกรวดที่ไร้ริ้วรอย มันผู้ใดริขว้างหินในยามวิกาลมักกระทบถูกพี่น้องตนเอง ร่างกายคนเราถูกสังหารโดยปากของเราเอง ได้อยู่อย่างเบิกบานสำราญใจยังดีกว่าได้เกิดเป็นราชา ไม้คานต่อให้ท่อนใหญ่แค่ไหนก็ไม่อาจรับน้ำหนักบ้านทั้งหลังได้ด้วยตัวมันเอง ตราบใดที่ไม่มีไส้ศึกภายในข้าศึกจากภายนอกก็ทำอะไรเราไม่ได้ ต่อให้ขอพรเท่าไหร่จานชามก็ไม่สะอาดขึ้นมาได้เอง ท่ามกลางความมืดมิดแม้แต่เงาของท่านเองก็ยังจากท่านไป ถึงผลไม้สุกจะร่วงหล่นลงมาเองแต่มันก็ไม่หล่นลงตรงปากท่านพอดีดอก ความทะเยอทะยานและความแค้นหิวกระหายอยู่เสมอ หลอกข้าได้หนึ่งครั้งเป็นเจ้าที่ผิดแต่หากหลอกข้าได้เป็นครั้งที่สองคนผิดก็เป็นตัวข้าเองแล้ว หมอนให้คำปรึกษาได้ดีที่สุด แมวที่สวมถุงมือยากจะจับหนูได้ ถังใบที่ส่งเสียงดังที่สุดก็คือถังเปล่า มันฝรั่งทุกกระสอบย่อมมีลูกที่เน่าปะปนอยู่ด้วยเสมอ กระทั่งใยแมงมุมก็มัดสิงโตได้ หากสานกันให้เป็นเส้นใหญ่พอ จอมปราชญ์มิได้ฉลาดเพียงเพราะไว้เครา มารร้ายจะกลับมาทวงของขวัญที่เคยให้ไว้แก่ท่านเสมอ ในแม่น้ำที่เต็มไปด้วยปิรันย่า ต่อให้เป็นจระเข้ยังต้องว่ายตีกรรเชียง ปากกาแกร่งเสียยิ่งกว่าดาบ จงหันหน้าเข้าหาแสงอาทิตย์แล้วเงามืดจะไล่ตามท่านไม่ทัน คนบางคนเพิ่งเดินผ่านป่าแต่กลับหาฟืนไม่เจอสักท่อน ลงมือทอผ้าเสียก่อน แล้วพระผู้เป็นเจ้าจึงจะมอบเส้นด้ายให้แก่ท่านทีหลัง เมื่อผู้รอบรู้พบกับผู้ที่รู้อยู่แค่เรื่องเดียว เขาก็ยังพยายามจะเรียนรู้จากคนผู้นั้น ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน เราสามารถเรียนรู้ได้จากทุกคน แม้แต่ศัตรูของเราเอง เคล็ดลับในการมีชีวิตที่ดีและยืนยาวก็คือ กินแค่ครึ่งเดียว เดินเป็น2เท่า หัวเราะเป็น3เท่า และรักแบบไร้ขีดจำกัด จงลงมือขุดบ่อน้ำก่อนที่ท่านจะกระหายน้ำ